พี่น้องครับสบายดีน้องเดีย
สบายดีอ้าย
สบายดีน้องลามื้อนี้บาวโบเจ้าผ้าน้องเดียเด้ไปพิสูจน์นะฮะน้องเดียเสื้อว่าว่าใต้ท้องถนนไทยมีชั้นใต้ดิน
โดย โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อ
บ่เสือขั้นน้องบ่เสือเดี๋ยวอ้ายจะพาไปพิสูจน์พี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้บาวโบอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟฟ้า BTS
บ่เชื่อแน่นอน โอ้
อโศกนี่น้อง
ก็สิว่าบ่เชื่อหั่นบ่น้องเดียนี่ก็มาประเทศไทยก็หลายเทื่อเนาะพ่อพี่น้องยังบ่ทันเคยได้ยินว่าชั้นใต้ดินนี่มีหยัง
มีมีชั้นใต้ดินเนี่ยมีเมืองใต้ดิน
บ่บ่โอ้ยบ่เชื่อดอกจะได้
มีห้างสรรพสินค้า
บ่เสือ
มีอีกบ่หาน่ะ
มีเซเว่น มี
โอ้
ของอยู่ของกินทุกอย่าง
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนว่า บนท้องถนนจะมีอหย่างแน่ไปน้องเดีย
ปะมีแท้บ่วะ
ไป
โอ้ย อยากลองแท้เนาะพ่อพี่น้อง
อ่าต้องตามมาเบิ่งถ้าอยากลองนะที่จริงแล้วเมืองไทยนี่มีอย่างหลายอย่างเลยที่จะน่าสนใจ
โอ้แม่นบ่
แมนแมนแมน
โอ้
นี่น้องมองมองนี่
ป๊าด
น้องเดีย
มาอันดับแรก
น้องได้เห็นบ่น่ะ
เฮ็ดหยัง
ทางลงน่ะ
ทางลงหยังน่ะ
น่ะแมนทางลงน่ะจะมีจะมีชั้นใต้ดิน
โอ
นะ
้
ถนนเห็นบ่
ทั้งๆที่ทั้งเทิงนี่คนเหยียบอยู่นี่บ่โอ
แมนนี่นี่แหละคือสิ่งที่
้ คนไทยเฮ็ดได้จั่งใดโอ้ยบ่อยากเชื่อเนาะมาปานนี้ก็ยังบ่เชื่อทั้งเทิงนี่นะคันว่ามีสันใต้ดินมันก็ต้องรู้ไปแล้วทั้งเทิงนี่อิหยังสิว่า
อยากให้น้องเดียได้เห็น ดูรู้รู้รู้นี่คืออหย่าง
แบบ
ทะลุ
คือมันเพลงหั้นแหละแบบ
ถล่ม ถล่ม
แม่นแบบมันคือสิแบบถล่มลงไปเลยถ้าว่ามีนะ
เอา มาเบิ่งใกล้
ไปไปทางไหนทางนี้บ่เมื่อกี้ค่ะรถหนักไปหนักยังบ่รู้อะโรงโรงเรียนนี่บ่เชื่อดอกว่ามีแท้แน่นอนเนาะเพราะว่า
ๆบ่เสือ
บ่เชื่อบ่เชื่อ
น้องเดียบ่เสือจังไดเบิ่งที่น่ะ
เพราะว่า แม่นหยัง
นั่นทางลงน่ะ คนขึ้นมาจังไดเห็นบ่
อู้ยเห็นอยู่ดอกคนขึ้นอู้แม่นอีหลีบ่จักเนาะ
บ่เสือในสายตาต้องไปพิสูจน์เป็นบ่
บ่บ่อยากพิสูจน์ก่อน
อยากพิสูจน์ก่อน
แม่นเพราะว่า ขนาดทางธรรมดาได้นี่ ถ้าว่ามันมีผืนดินรถไต่ไปไต่มานี่ ก็ต้องรู้ลงเลยแหละ
อ๋อ
โอ้ย
มาพี่ มาพี่
ปะ
มาพี่ น้องเดียเบิ่งนะ
ฮะ
ฝรั่งเพิ่นยังตะลึงนะ
อู้ฝรั่งก็ยังมาเบิ่งเนาะ
อ๋อมุมนี่เป็นมุมที่บอกไว้เลยว่ามหัศจรรย์เลยเด้น้อง
โอ้ย จักสิแม่นอีหลีบ่จักพ่อแม่พี่น้องอู้ฝรั่งยังมาเบิ่งป๊าดโอ้ยบ่เชื่อดอกอ้าย
นี่เห็นบ่นี่ ฮะ
เขาคือสิเฮ็ดดินซื่อๆน่ะเด้ทางผ่านไปหันทางนั้นซื่อๆเด้ๆๆมันมีคันอยู่หั่น
ใส่ เอ้าไปยังน้องจังบ่เสือเพราะว่าบ้านน้องบ่มีแล้วจังได
แม่นเพราะว่าบ้านเนาะคนเฮานี่เสียจั่งใดจั่งสิไปจกขี้ดินทางลุ่มพู้นได้บ่เชื่อดอกบางทีเนี่ย ถ้าว่ามีชั้นใต้ดินแท้ๆจั่งใดก็ต้องดูลงไปแน่นอน
โอ้
โอ้ย
ห้วยห้วย
จั่งใดสิมี
ขยายไม่หน่อยคำว่ารู้คำว่าดูนี่เป็นยังไง
ฮะก็คือโยนลงลุ่มหั่นติคันว่า
ถล่มเลยบ่
ทะลุ
ฮะ
ทะลุบ่
ถล่มจังซี่บ่
แม่นๆคล้ายๆถล่มบางทีรถแก่ของหนักบ่หนักยังบ่เป็นหยัง
คือ คือความหมายของน้องเดียนะถ้าหากว่ามีเมืองใต้ดินอยู่ในหลุมนี่
แม่น
ทางเทิงนี่ต้องทะลุลงไป
แม่นต้องต้องเพลงไปเบิดโลด
ไปพิสูจน์กันบ่เชื่อ
ไป
ย่างไปเบิ่งตรงกลางก่อน
บางทีนี่ อันนี้เสยอยู่ยังบ่เป็นอิหยังซับไปอ้ยากอยากเห็นแท้ๆฮะ
โอ น้องเดีย น้องเดียอย่าใส่เสียงดังด้วยน้อง
โอ้ยแม่นบ่
แม่น
โอ้ ตก
ขอโทษขอโทษตกใจเลยสิ
ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องตกใจ
ตื่นเต้นเนาะ
ขอโทษออกกล้องดิ
โอ้
ขอ
ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตกใจแรงเนาะแบบบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องตายนี่คันอยู่แถวบ้านน้องเดียนี่เขานอนไปตามมันนี่เลยนะเพราะว่า
ตกใจ
ตรงนี้น้องเดีย
สะอาดแรงแม่นพื้นบ้านน้องเดียบ่มีดอกสะอาดแบบนี้
น้องเดียฟังนี่น้องเดีย
ฮะ
ฟังนี่
บ่มีหยังโอ
เขาจะลงไปฟังหน่อยเนี่ย
้ ฮะ
เอามาไอ้ถ่ายรูปให้ลองสีไปเด้อ
สิไปบ่
อ้าว นี
โอ่ ้
เห็นบ่
งามแรง
เห็นตึกบ่
อู้ตึกอู้นี่แหละสิ่งที่น้องเดียอยากมาพิสูจน์อยากมาถ่ายให้เห็นว่า แม่นแท้บ่ว่าอยู่พื้นดินน่ะจะมีจะมีเอ่อนี่ซะวะห้างบ่เขาเอิ้นอิหยัง
เบื้องใต้ดิน
เมืองใต้ดินโอ้ยเกิดมาบ่เคย
เคยเลยเบิ่งคลิปอายบ่
เห็นแต่อ้ายถ่ายเนาะแต่ก็เห็นเห็นอยู่แต่บ่เชื่อนะว่าสิแม่นชั้นใต้ดิน
ตั้งแสดงว่ามื้อนี้ตั้งใจมาพิสูจน์
อุ้ยตั้งใจแรงยอมเสียค่ารถเป็นหมื่นบ่ถึงหมื่นแต่ว่าค่ากินค่าอยู่นี่ก็กว่าเนาะ
เพื่ออยากมา
เพื่อมาเห็นสิ่งนี้แม่นอู้เบิ่งรถเบิ่งราง
สิ่งนี้ อีหยังล่ะ
อู้สะออนเด้เบิ่งเบิ่งหางามแท้ตายๆๆบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
มาสร้างว่าให้น้อง
นี่ อ้ายถ้าสมมุติเนาะรถหลายปานนี้ทางลุ่มน่ะถ้าเป็นพืชจั่งใดก็ต้องดูเนาะเพื่อว่ารถนี่ก็หนักเติบแหละโอ้ย
น้องเดีย
ฮะ
ทั้งลุมนี่ที่น้องเห็นเนี่ย เป็นชั้นใต้ดินมีรถไฟฟ้าแลน
มีรถไฟฟ้าอีกโอ
แมน้
เป็นไปได้จั่งใดเนาะพ่อเขาเจ้าเอาอิหยังเจาะเอารถจกบ่มาเจาะ
บอแล้วมันจะมีอุปกรณ์มันมีอุปกรณ์ในการเจาะใต้ดิน
โอ้คันมีอดีนี่ซื้อส้มประเทศไทยนี่สุดยอดเลยเดะคันว่ามีแท้ๆเดะแต่ว่าโอ้ยยังบ่ทันเชื่ออ้ายปานใดนะ
ยังบอกว่านั่นเสือ
แม่น
ยังว่านั่นเสือเดี๋ยวอาจจะพาไปไปพิสูจน์ก่อนอื่นให้น้องเบิ้งนี่นี่มันหยังเนี่ย
อู้โทรทัศน์บ่เนี่ย
แมน
โทรทัศน์ใหญ่อู้ใหญ่ปานนี้เลยเนาะอ้ายป๊า
เอาประเทศไทยเนาะ
ด โอ้ประเทศไทยคือขนาดแท้ตายๆบ่คิดว่าประเทศไทยสิมีความพัฒนาก้าวไกลมาถึงขนาดนี้ได้พ่อแม่พี่น้องแบบคือน้องเดียเฮ็ดงานก็คืออยู่เขตบ้านนอกเนาะบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อโอ้ยแล้วเห็นแล้วนอนหลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนหลับแล้ว
น้องเบิ้งคนนะ
โอ้บางเที่ย
มีแต่ฝรั่งต่างชาติเด้
ต่างชาติเขาเจ้ามาอยากมาเห็นคือกันกับน้องเดียนี่แหละตามเบิ่งหั้นน่ะบางทีหั้นอู้เขาเจ้ามันได้ญาณดีแท้จอดรถให้คนย่างก่อนมึงเบิ่งหั้นอู้คือใจดีแท้คนไทยน่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวเพิ่นจะเป็นจุดนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าไฟแดงน้อง
ตาย โอ
จะมีอ่าไฟอ่าไฟเขียวให้คนข้ามถนนเด้
้ โอ้
แล้วก็รถจะหยุดเด้เพิ่นจะมีเวเพิ่นจะมีแบบสี่แยกนี่จะมีรถไฟสำหรับรถแล่นและคนจะหยุดบ่ยางเด้
ตาย โอ้คนไทย
นี่คืออีกหนึ่งระเบียบ
คนไทยแบบเขาเจ้าจัดระเบียบออกมาน้องนี่ชื่นชมเลยเดะแบบเขาเจ้าแบบเรียบร้อยนะเห็นขวดอันหนึ่งเขาเจ้าก็เก็บถิ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องไปทางนี้บ่
ขยะ เดี๋ยวอาจจะพาน้องไป พิสูจน์
เขาบ่ไปนำบ่
ฮะ
เขาบ่ไปนำบ่
ไปบ่ไปนำไปเอื้อนที่แหละ
อุ้ย อุ้ย ไปเด้อไปเด้อไปไปเบิ่งทางใต้ดินก่อนว่าสิมีแท้บ่ทางทางบ่
ฮะ
บ่แม่นทางใต้ดินบ่
สิไปใส่
โอ้ยอยากไปพิสูจน์ได้มื้อนี้นะ
สิไปลงปืนใต้ดิน
สิไปลงพื้นใต้ดิน
เมืองใต้ดินบ่แม่นเมืองบาดาลเด้เมืองใต้ดิน
แม่น และอยากไปพิสูจน์แฮงเนาะว่ามีแท้บ่ไปน้องจันเอื้อยสิพาจะไปเบิ่ง
ไป ไปจูงแขนน้องไป
ไปอุ้ย อยากไปเห็นอดี
พาน้องสาวไปเบิ่งเมืองใต้ดิน
มีแท้บ่น้องจันคิดว่า
บ่
บ่มีเนาะจะได้ก็บ่มี
มีหยังเมืองใต้ดิน
แต่เฮาเกิดมานี่ยังบ่เคยเห็นเลยเนาะเมืองใต้ดินบ่มีบ่มีบาทเฮาสิว่าคักยังบ่มีเนาะน้องจัน
บ่ แม่
ปานมองนี่งามปานนี้เนาะ
ตอนนี้จะพาน้องจันมาหน่อย
บ่เชื่อดิ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องฟังไทยที่บอกว่า เออเฮามุดอยู่ในถ้ำก็ว่าหลายเนาะเพราะว่า อยู่แต่บ้านนอกของนายังบ่ทันได้มาเปิดหูเปิดตาจักเทื่อมองเข้า
ผู้บอลออกกำลังกาย
อู้ไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนสิไปเบิ่งเมืองใต้ดิน ไปเบิ่งห่างก่อนบ่ไปเบิ่งห่างก่อนบ่
บ่นะอยากไปเห็นทางใต้ดินเดียวนี้นี่
เอาไปไปไป
อยากเห็นแฮงอู้
ถ้ากินแห้งก็ต้องไป
นี่ก็มอง มองอีหยังเนี่ยมอง
ตู้กดเงินตัว
อู้คักแท้เนาะมีคู่มองคู่แจเด้อคักก็ดีประเทศไทยนี่มื้อนี้นี่เปิดตาคักแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจะลงเมืองใต้ดินแล้ว
อู้ แม่นมีแต่ต่างชาติตีเบิ่งเบิ่งแม่นหยังเนี่ยแม่นหยังเนี่ย
ยอดปะ
โรงเรียนเป็นหยังคือบ่ลงบ่ได้เรียน
โอ้ยตกใจแต่ก็อยากที่ว่าตัวลงตัวนั้นหันบังคับใจเอาซื่อๆแล้วพ่อพี่น้องเพราะว่าน้องเดียเคยมาประเทศไทยเทื่อนึงแต่ไปกับคนหูจักตอนเฮ็ดงานเขาพาไปเที่ยวเนาะวันนี้เขาสิดึงแขนน้องเดียหันลงไปเลยเกือบตกลงหันอู้ใจเดียวตอนนี้ยังบ่ทันเศร้าอยากจักเทื่อ
น้องเดีย
บอกบ่แฮงวะ
ตอนนี้เฮาลงหมดสันใต้ดินแล้วเด้
โอ้ฮอดแล้วบ่เนี่ย
มีสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำคือเสียงน้องเดียอย่าเสียงดังเด้อ
โอ้ โดยโดยอ้าย
รักษามารยาทในชุมชนพร้อม
บ่ให้บอกเสียงดังได้ยินอยู่บ่โอ้
หายใจออกบ่น้อง
มาบ่
หายใจออก
บ่แม่นหาเขาติดเขาติดแอร์เขาติดแอร์
ที่ว่าเย็น เขาติดแอร์ เขาติดแอร์
ฮะ ใต้ดินบ่เนี่ย
เย็นบ่ใต้ดินเย็นบ่
เย็น เย็นเนาะ
นี่แหละ
คิดว่าเขาเจ้าติดแอร์
นี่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 แอร์ได้นี่
โอ้แอร์หลายแท้
โอ้ แม่นบ่เนี่ย
น้องจันคิดว่าแต่
ทีวีป๊าดพี่น้อง
เป็นจะไหน
แฟนข้อยเด้อนี่อู้
น้องจันคิดว่าความเย็นอยู่นี่แปลว่า
จอทีวีได้นี่จอทีวีบานเพิ่น
ธรรมชาติมาแต่พื้นดิน
ทีวีน้องจัน
เพิ่นติดแอร์ใส่ดิน
มา
ไม่ต่อเองเดี๋ยวคลิปเด้อ
ฮะ
ไอไอไทยเป็นช็อตเป็นช็อต
โดยโดย
เอาผมดูของ
ไปจั่งใด
จะมีนี่ร้านค้า
แต่
โอ้ คือมีสัตว์ลงไปอีกว่ะ
มีมีจักสัตว์
มันจะเป็นร้านค้ามีตัวมอง
ซอส ฮะ
ในใต้ดินบ่นี่อ้าย
นี่หนองน้ำพร้อมดิ
ใต้ดินบ่นี่
คือลองมันคือลองหรือคือลอง
ใส่ดินหอมบ่
ตายพ่อแม่พี่น้องอย่าว่าใต้ดินเด้อหอมหอมหอมกลิ่นกาแฟออกมาใส่หลังคุยๆอยู่โอ้ย
นี่แหละเมืองใต้ดิน
เสีย พ่อแม่พี่น้อง
เย็นบ่น้องจ๊ะ
เสียหลายแต่เว้าแรงบ่หลายเนาะ
เห็นแล้วเนาะแต่ว่า
เสียหลายแต่เว้าแรงบ่ได้คันเว้าแรง
เย็นบ่
แบบบ่แม่นอยู่ใต้ดินนี่เนาะ
ได้จั่งซี้ จั่งซี้โลดแต่ว่า
แบบคืออยู่ในห้างชั้นเทิงพู้น
อืม เหลือใจอยู่
ก็ยังว่าเมืองใต้ดิน
อ๋อ
ตายเบิ่งดูร้านค้ามีเบิดทุกคนเสียหลายแต่น้องเดียเว้าแรงบ่ได้คันเว้าแรงได้โอ้สิฮ้องเอ้ยลูกมุดพื้นดินเด้อเด้อแม่เด้อเบิ่งคลิปลูกสาวคนนี้เด้อได้มามุดพื้นดินแล้ว
พัฒนาแรง
มุดลงพื้นดินแล้ว
แม่นแม่นมาช่วยลูกแหน่เด้อคันลูกเอิ้นหา ตอนนี้รู้สึกว่าหอมแรงเนาะ
รู้สึกว่าอยู่ใต้ดินบ่
บ่บ่รู้สึกความมิดเลย
เย็นเลยเนาะ
เย็นหอมแท้ประเทศไทยหอมแท้แบบนี้แหละตน้องเดียจึงอยากมา
สิพาไปห้องน้ำอยู่ใต้ดิน
โอ้ห้องน้ำใต้ดินก็มี
น้องจันของหน้าของเรื่องนะ
อ๋อนี่นี่น้องแจ๊น้องแจ๊มาเบิ่ง
โอ้โฮเบิ่งหา
งามบ่
บูงามแรงรูปตาการ์ตูนงามเนาะทุกคน
อิหยังนี่
โอ้เมืองใต้ดินงามบ่เนี่ย
เอ้ยดีอะเขาอยากคีบตุ๊กตา
เนี่ยตุ
ดินมีมีตู้กดเงิน
แต่ว่าเราเอาเหรียญใส่บ่
ป๊าด
เห็นบ่
อู้น้องเดียอยากได้ตัวนี้
น้องจัน
ใต้ดินเด้เนี่ย
ใต้ดินยังมีของคีบตุ๊กตาแบบถ้าว่าอยู่บ้านเรานี่มีแต่อยู่เซอยู่แฟนซิปมอลล์เนาะ
แม่นแม่น
อยู่แฟนซิป
แม่นเนาะตายงามอีหลีไปๆบ่ต้องกดดอก
เดี๋ยวต้องเขาไปพิสูจน์ห้องน้ำก่อน
แม่นเขา
เดี๋ยวเขาไปพิสูจน์ห้องน้ำแล้วอายจะถามเดี๋ยวเขาไปก่อนไปไปห้องน้ำก่อน
พิสูจน์ห้องน้ำก็บ่ทันอยากเชื่อปานใดว่ามีห้องน้ำอีกนี่
ไป ยังไงไปห้องน้ำ
ไปเลยเนาะ
นี่ห้องน้ำนี่
นี่บ่
นี่
โอ้
โอ้
โอ้งามแท้โอ้
แม่นงามแท้
ห้องน้ำใต้ดิน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ห้องน้ำเป็นยังไง
โอ้ยบอกได้เลยเนาะ
เป็นจั่งใดห้องน้ำ
ห้องน้ำหรูหรา
โคตรสะอาดเลย
มีบ่หม้องเปิดน้ำ
มี
บ่บ่มีมีแต่
บ่มีบ่
แบบเราเอามือใส่
มือใส่น้ำออก
แห
โอ
เองเลย
น่ก็นับออกเอ้ง
แม่น <coughs> แต่ที่สำคัญเนาะกระจก กระจก
งามเนาะอยู่ในกระจกนี่โคตรว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองงามเนาะ
โคตรงาม แล้วก็ห้องน้ำสะอาดเนาะน้องเดียบ่คิดบ่ฝันเนาะน้องจันว่าชั้นใต้ดินนี่
แม่น
หอมบ่
จะจะมีห้องน้ำหอมหอมหอม
กันลบทางไปเด้ออืมลบทางเป็นยัง
ตายเชื่อ
ห้องน้ำหอม ห้องน้ำอยู่ไสบอกบอก FC เพิ่นหน่อย
ห้องน้ำอยู่ไสน้องจัน
อยู่ชั้นอยู่เมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดิน เชื่อบ่ว่าเมืองใต้ดินมี
เชื่อแล้วบัดนี้เนาะเชื่อ
เชื่อแหล้วเนาะ
มันรู้มาบ่บัดนี้
แล้ว บ่รู้หั้นติ
หายใจออกบ่
เป็นหยังวะคือบ่รู้หรือว่ามันมีเหล็ก
หายใจออกบ่
หายใจออก
สบายบ่
สบาย
โล่งบ่
โล่
เป็นตานอนบ่
น้อง
เป็นตานอนอยู่เนาะ
น้องจันปกติมันก็ต้องรู้นะเนาะ
นั่นแหละเพราะว่ารถคัน้บักหนักๆหนึ่งว่าขี่ผ่านไปว่าบ่ดู
โอ FC เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเฮ็ดจั่งใด
อ่าเป็นหยังเป็นหยังจั่งบ่รู้รู้บ่
บ่บ่รู้
เขาขุดลงมานี่ความลึกสามสิบเมตร
พ้อ โอ
ความลึกเขาขุดลงมานี่สามสิบเมตร
้ ป๊าด
สามสิบเมตรแล้วบ่มีอิหยังกายเลยบ่
สุดยอดเลย
ขุดลงมาเจาะลงมาแล้วก็มาสร้างเมืองใต้ดินอยู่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 พื้นดินนี่30 เมตร
อืมแต่ก็แปลกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่ว่าบ่รู้
แปลกเนาะน้องจันขุดลงมาเลิกปานนี้บ่มีน้ำออกบ่อเลยบ่เนาะจั่งว่าสร้างหลาย
มีน้ำซึมบ่
บ่
บ่มีน้ำซึม
น้ำซึม
บ่เห็นมีน้ำซึมออกมาเลยหั้นน่ะ
นั่นแหละบ่มีน้ำซึม
เขาอ่าคล้ายๆแบบว่าวิศวกรเขาเขาวางแบบไว้แล้ว เขาวิเคราะห์แล้ว
โอ
แบ้บเขาทันสมัยอะเทคโนโลยีเทค
มาฝั่งนี้น้องจันเห็นพื้นบ่
เห็น
เป็นจั่งใด
สะอาดบ่
สะอาดเนาะโคตรสะอาดเลย
พู้น น้องจันเห็นฝุ่นบ่
บ่
ขยะมีบ่
ข้อยก็บ่ทันเห็นบ่มีป๊าย
บ่
นี
คน่ไทยรักษาความสะอาดนี่โคตรดีเลยอืม
แม่นเนาะ
มีหม้องชาร์จโทรศัพท์พร้อม
สุดยอด มีอีก
มาเบิ่ง
ป๊าดเบิ่งเบิ่งขนาดใต้ดินเบิ่งเบิ่งหั้นโอ้ย เสียหลายแต่ว่าบ่อยาก
ชาร์จโทรศัพท์
เสียหลายแต่พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยบ่ให้เว้าเสียงดังเนาะ
บ่แม่นมาบอกเสียงให้บ่ให้มาบอกเสียงดัง
บ่
เป็นมารยาทนี่นี่เพิ่นจะมีการแยกขยะ
โอ้โอ้
อู้ถังขยะ
มีแยกอยู่บ่เนี่ย แยกจั่งใด
เอาขยะ
แยกแย
แยกขยะทั่วไปพลาสติก
ขวด
โอ
ขวดย่าง้นี่ขวดแบบขวดน้ำแดงน้ำหยังเป็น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 พลาเป็นขวดอิหยังก็เพิ่นว่าอลูมิเนียม
น้องเดีย
แม่น
เพียงน้องเดีย
อันนี้ขยะทั่วไป อันนี้แบบเศษขยะ
เพียงน้องเดียได้มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้รู้เลยเนาะรู้แล้วก็อายพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแรงขนาดชั้นใต้ดิน คันอยู่บ้านน้องเดียนี่ถิ้มไปจั่งใดก็ถิ้มบ่มีไผเห็นดอก
ช่วงนี้ช่วงนี้คือเกิดไฟไหม้ดุแถวบ้านเรา
นั่นแหละ
โอ้ย
เพิ่นเอาหยังดับไฟ
รถดับเพลิง
มีบ่
มี มีแต่ว่าแบบว่า
มี แต่บ่หลาย
ในเมืองหนึ่งจะมีรถคันเดียว
อ๋อ
อุ้ย
มีคันเดียวในเมืองหนึ่ง
แม่นซั
สมมุติว่าถ้า
แม่น
สมมุติว่าไฟไหม้เล้าข้าวน้องจันนี่น้องจันสิเฮ็ดจั่งใด
มาบ่ทันรถมาบ่ทันถิ้มเลย
ถิ้มเลยถิ้ม
เมืองไทยนี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
แม่นหยังนี่
ถังดับเพลิงเพิ่นเด้
โอ้
เพิ่นเตรียมไว้แล้ว
มีหนทางดับเพลิงอยู่ในใต้ดินโอ้โอ้
มี น้องเดียรู้บ่อิหยังเป็นนี่นี่เป็นก้อน
แม่นหยัง
เป็นยังน้องจันเป็นยังไง
สายน้ำ
สายน้ำบ่เนี่ย
แม่น
งงเนาะ
อันนี้คือถังดับเพลิงสองถังนี่
มีปะไว้ให้เลย
โอ้
ถ้า
ยอมใจแล้ว
ถ้าว่า
เวลาเกิดเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถมาหยิบไปดับ
ถ้าว่าไฟไหม้เนาะเราก็รับได้เลย
ยอมยอมใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแล้ว
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อ
โอ้ยบ่กล้าเว้าบ่กล้าติงแล้วบัดนี้เชื่อสุดใจแล้วเชื่ออดีอหลอ
เชื่อแล้วบ่ อา
แต่กี้หั้นโอ้ยบ่เชื่อดอกคันอยู่บ้านน้องเดียกินขยะถิ้มจู้โยนไปแล้ว
นี่ มาเบิ่งหม้องชาร์จแบตนี่
ใช่มีอีกบ่เนี่ยโอ้ย
นี่
คันสิเว้าว่าบ่เชื่อก็คือสิบ่กล้าเว้าแหละ
อยู่ในอาการเด้อ
อยู่บ่อนใดหม้องชาร์จแบต
นี่เห็นบ่
เนี่ย
ป๊าด
ใช่
แบบ
นี่บ่
โอ้เรามานั่งเล่นเกมอยู่ในนี่
เล่นเกม
ก็ละ แม่น
ป๊าด
นี่มีหม้องชาร์จแบตพร้อม
แล้วก็เย็นเวลาเราเอา iPhone มาเล่นเกมนี่โทรศัพท์คือสิบ่ร้อน
เบิ่งเบิ่ง
จะมานั่งนี่
นั่งน้องจัน
ระยะ
ฮะ
ระยะ
ต้องประหยัดขอ
ระยะ
ขอนั่งนี่เด้อบัดนี้
ชาร์จด้วยนะจ๊ะ อ่า
นี่
คือสั่นอยู่
มีแนวชาร์จแบตบ่
โอ
มีมีของสากโทรศัพท์บ่
้
มีของสากโทรศัพท์บ่
โอ้จักเสย
อ้าวเข้าใจ เข้าใจซื่อ
คือฟังลาวหลายคือฟังลาวหลาย
น้องก็ชาร์จแบตอยู่เนาะ
คือฟังลาวหลาย
นี่หูสากนี่
โอ้เบิ่งเบิ่งหั้นเบิ่งเบิ่งหั้น
เห็นบ่
ลองสากเบิ่งเบิ่งเข้าอยู่บ่
ลองเบิ่งหน่อยดิสิว่าตัวมีบ่
ลองเบิ่งโอ้ยน้องเดียนี่ก็
น้องจันลองเบิ่งว่าสิมีบ่
บ่อยากกล้าปากแรงแล้วตอนนี้เนาะ
เสียบปึ๊บ
นี่เนาะ ระยะเราจะตัวสั่นเลยเนาะ
อีหยังตัวสั่นเนาะ
โตสั่น
เอาเสียบเบิ่งเขาบ่
ปึ๊บ
เข้าบ่
มิด
อ๋อปิดเครื่อง
มิด
โอ้
อ๋อ
จังได๋
อยู่
โอ้
เข้าอยู่
ปิด
ป้า
แบตเบิดอยู่ปิด
เครื่อง โอ
เป็นจั่งใดน้อง้จัน
เครื่องอยู่
โอ้ย
เหลือเสียแรงเนาะบ่นี้ยังมานั่งแบบว่าเราจะต้องมานั่งเล่นแล้วเราก็สากโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ สมมุติว่าไฟเราเบิดนี่เนาะ
อันนี้คือผลพลอยได้เรามาเที่ยวเมืองไทย ประเทศไทยจะบ่ได้ว่าให้คนไทยแต่ผู้เดียวเดะเพิ่นจะ
แม่น
โอ
ให้ทุกเชื้อชาติเวลามานี่
้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย
ชาติฟรีหึ
เสียเงินบ่จาก
บ่ได้เสีย
บ่บ่ได้เสีย
บ่ได้เสียอีก
บ่
ป๊าดโอ้ย
เพิ่นอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว
จะมากับไผ
ซะมามักประเทศไทยแท้เดะ
จะมากับไผ มากับแม่ ฟังลาวได้เสยเนาะ
มากับแม่
เอา
คนจังหวัดใดถามเพิ่นว่า
ภาษาไทยกับภาษาลาวจะใกล้เคียงกัน
คนจังหวัดไหน คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
โอ
กรุงเทพ
้สุดยอดเลย
ฟังลาวได้เนาะทุกคน
เบิ่งสิลองถามความในใจของคนไทยรังเกียจคนลาวบ่
อู้
โอ
มื้อแลงถามแท้
้ ย้านย้านย้านว่าเพิ่นย้านว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นชังคนลาวบ่อยากให้มานั่งนำหั้นนะต้องขออนุญาตเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นใจดีแรงเพิ่นบ่ชังคนลาวเลยเนาะอู้ย
โอเค ไปบัดนี้เราทดลองสร้างละไป
ไป ไล่
ไปกวนเพิ่น
ไล่อะดี
สวีได้
ขอบคุณค่ะ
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 โอ้
ใจเด้อเด็กน้อย
เป็นบ่ขอบคุณค่ะ
นี่เสื้อระบอประเทศนี้เสื้อระบอ
เป็น เชื่อแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ
นี่ทางลงใต้ดิน
้
ลงไปอีก
อิหยังนี่
โอ้มีทางลงไปอีก
ใต้ดินอีก
อู้
ไปเฮาย่างฝั่งนี้ไปทะลุฝั่งไหนบ้าง
มีอีกบ่นี่
ย่างฝั่งนี้ไปทะลุฝั่งไหน
นั่งฟังได้
ย่างฝั่งนี้ไปสอดฝั่งพุ้น
ย่างลงนี่บ่
เดี๋ยวพี่นา
ไป
บ่บ่
บ่เมื่อยบ่
บ่บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยดอกมื้อนี้นี่มีความสุขหลาย
คือมื้อนี้อยากให้น้องเดียได้เห็นถึงความสะอาดเด้
พู้น
โอ้ย
เมืองไทยเพิ่นจะมีระเบียบเด้
ป้ายโฆษณา
แม่นอ้าย
โทรทัศน์มีโทรทัศน์
อ้ายเบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง
เห็นทุกหม้องมีทุกหม้อง
แม่นเห็นทุกหม้องเนาะขนาด
ป๊าด ตายๆ
ใต้ดินก็มี
ทางลงยางยังมี
โอ้ย
อยู่ใต้ดินก็มี
สิมาเป็นแบบนี้
อยู่เทิงก็มี
แม่นเนาะ
เด้ ความใหญ่
อยู่ใต้ดินก็มีอยู่เทิงก็มีเนาะทุกคน
อลังการเนาะโอ้ยสุดยอดไปเลย
นี่
นี่คือสั่นรถไฟใต้ดิน
โอ
โอ้
้
นักท่องเที่ยวสิมาหลายแท
ทาอันนี้เนาะโอ้พี่
้ ตาย
ป้ายโฆษณา
นั่งรถไฟ
แล้วไปฝั่งนี้น้องเดีย
ฮะ
หม้องนั่ง
มา
แต่ทางนี้
รถไฟหม้องมานั่งรถไฟ
ฝั่งนี้
ไปทางนี้เนาะ
ก็มีตู้ดับเพลิงอีกเด้อยู่พู้นอยู่
โอ้ได้อีกตู้รับเพิ่มอยู่นี่ก็มีโอ้ยน้องจันเว้าแรงบ่ได้น้องจันเหลือใจแรง
มีอีกโอ้ ชั้นที่เท่าไรแล้วเนี่ย
ที่สี่พู้นแหล้ว
โอ
โอ้
ชั้นที่
้
สี่
สี่
สันที่
ข้างล่างมีอีกเด้
มีอีก
อ๋อ
ตายโอ้ย แม่เอ๊ยบัดหน้าจั่งมานำดุเด้อ
พาแม่มาเด้อ
แม่อยากมาแรงเนาะอยากมาเห็นความเจริญของเมืองไทย แต่ว่าเลาโอ้ยบ่อยากให้เลามานะพ่อพี่น้อง้ย้านเลาขี่รถบ่ได้แต่ว่า
โอ
เดี๋ยวก่อนน้องเดียมามีอธิษฐานสองคนกับน้องจัน
อืม
ลงมาข้างล่างเดี๋ยวเห็นถังขยะบ่เห็นบ่
ขยะ โอ๊ย
เห็นบ่
ขยะบ่มี
แต่ลงมานี่แบบบ่มีเลย
บ่เห็น ถังขยะเห็นบ่
ถังขยะก็บ่เห็น
ถังขยะบ่มีแต่เป็นหยังคือสะอาดแท้
บ่มีเลย หั้นติจั่งว่า
ย้านคิดว่าเขาเจ้าแบบบ่ให้ถิ้มบ่
คือคนไทยอาจจะมีจิตสำนึกขยะเพิ่นจะเอาไว้ในกระเป๋าเลยเอาไปถิ้มหม้อง
แบบ อ๋อ
โอ
ที่เก็บไว้
้
แม่นพ่อแม่พี่น้องขนาดน้องเดียยังมาอยู่ไทยกำลังมีจิตสำนึกมื้อนี้แหละนี่เด้บ่ถิ้มทั่วที
ถาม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 แหน่กล้าบ่ถิ่มขยะ
บ่บ่กล้าเนาะเพราะว่า
โอ๊ยบ่กล้าได้ย้า เดี๋ยว
สะอาดแรงจนแบบบ่กล้าถิ้มเลย
อ้าย ถ้าอยู่ไทยนี่บ่กล้าเดะถ้าอยู่ลาวนี่อื้อไปแล้วเติงแหละแต่อยู่ไทยนี่โอ๊ยอือบ่กล้าอีหลี
แม่นเนาะ
นี่คือเสื้อเลยเนาะ
เชื่อ
แม่นเชื่อ
อ่ะ
แล้ว
แล้ว
ฝากฝากล่าให้อายแหน่ทิ้งท้ายให้อายแล้วก็ล่าให้อายแหน่ว่าเสื้อแล้วเห็นแล้ว
ปิดคลิปแหน่
อาตอนนี้น้องเดียกับน้องจันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เชื่อแล้ว
น้องเดียน้องจันกับน้องเดีย
เออแม่นบ่เออแม่น แบบ
แม่นอยู่เด้อ
มันตื่นเต้นแรงคันคันอยู่ลาวนี่โอ้ฮ้องขึ้นมาแรงนะแต่ว่าเออ
คันน้องย้านน้องจันได้เต้นแหล้วเนาะแต่ว่าอ้ายบอกว่าเก็บ
เก็บเก็บความสงบไว้ซื่อๆ
ความสงบเนาะ
แบบความรู้สึก
รักษาความสงบเนาะ
น้องจันความรู้สึกเจ้าตอนนี้เป็นจั่งใดข้าข้อยพาเจ้ามาเจ้าเว้าเบิ่ง
ก็ ความรู้สึกก็คือดีใจเนาะที่ว่าเราได้มาเห็นแบบนี้เนาะความในใจเราคือว่าแบบเราเมื่อยในการเรียนเรามาเห็นแบบนี้ก็คือเปิดหูเปิดตาแบบเฮ็ดให้ใจเราสบายขึ้นเมื่อเรียนเราก็สิมาตั้งใจเรียนได้เนาะที่ว่าเราเป็นแบบนี้
อืม อา สำหรับน้องเดียเนาะโอ๊ยเชื่อสุดใจเลยอะอ้ายเอ๊ยเชื่ออดีอหลอเปิดหูเปิดตาได้แล้วบัดนี้ตื่นเต้นแรงแล้วมาเห็นแบบนี้โอ๊ยอยากพาแม่มานำเนาะคลิปนี้น้องเดียก็อยากฝากถึงแม่เลาหั้นอยากมานำน้องเดียแรงแต่ว่าน้องเดียบ่ให้เลามาเนาะ
อืม
บัดหน้าเด้อแม่เด้อลูกสิพามาเบิ่งเมืองใต้ดินให้เห็นกับตาเลยแล้วก็คลิปนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะทั้งช่องอ้ายโบ้แล้วก็ช่องน้องเดียสาวลาวเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเป็นกำลังใจให้น้องเดียแหน่เด้อ
แม่นเนาะ แม่นเนาะ สองน้องเดียสาวลาว แม่นเนาะเป็นกำลังใจให้พวกน้องทั้งสองแหน่เด้อน้องจันเพื่อขึ้นมาถ่ายคลิปพู้นเนาะ
แม่น ถ้า ถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราไปถ่ายคลิปอิหยังก็แนะนำได้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเนาะถ้าว่าพวกเราไปได้พวกเราก็สิไปเนาะ
กราบสบายดี
กราบสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้น้องน้องจ้านใส่ iPhone ได้นี่
ไป
ไปไสต่อ
คนร้ายวะ
โอ้โอ้โฮ
อะ
ร้ายบ่น้องจันร้ายบ่น้องเดียคน
ขึ้นมาเลย หลายแรง
สงสัยว่าคนหายใจออกยังไง
หั้นติจั่งว่าเบิ่งน้องจันลองหายใจ
หายใจออกวะ
เออ ออก
อ๋อ
แบบแบบคือเราอยู่เทิงอากาศธรรมดาเลยอ้ายสุดยอดเลย
ไปวันนี้เขาจะเดินทางต่อไปที่ไอคอนสยาม
โอ
โอ้มื้อ้นี้เราก็สิไปหา
สิไปหาน้องพีชเนาะน้อง
น้องพีชเออไปหาเอื้อยพีชเนาะไอคอน
อ๋อ
ไปล่องเรือ
สยาม
สิไปหาน้องสาวเราอีกคนหนึ่งเนาะ
ไอคอนสยามเราขี่รถไฟใต้ดินไปบ่
ก็ก็ FC ก็ถามอยู่
ขี่รถไฟเลย BTS
โอ้
ขี่รถไฟใต้ดินบ่นี่
BTS
BTS โอ้
BTS แล้วขากลับมาจะมาขี่ใต้ดินก็ได้
อ๋อโอเคๆ
การไปนั่งเรือ
นี่ โอ้ คนหลายอีหลี
หลายบ่
หลาย เพราะว่าบ่มีความอึดอัดเลย มีแต่ความม่วนซื่นไฟไฟยังหลายอยู่
เบิ่งจอนี่
โอ้พู้นน่ะมีทุกหม้องทุกมุมอีหลีเนาะจอนี่ แบบโอ๊ยถ่ายเอาคนก่อน
มีทุกบ่อนอะดี
ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าแบบมาดิ้นมาเที่ยว
โอ้
เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายคนบ่นี่เขาเจ้าแบบมาท่องเที่ยวแบบคือกันกับเราเลยเนาะประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวพัฒนาก้าวไกลไร้จริง ๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งติหั้นโอ้ยน้องเดียซะมาเมื่อยกับคันไดแท้เด้พ่อแม่พี่น้องโอ้เบิ่งติแบบ
โดยบ๊ายบายเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ระเบียบวินัยของเขาเจ้าก็ ระเบียบวินัยของเขาเจ้าก็อู้ยสุดยอดต่อแถวกันขึ้นเดะพ่อแม่พี่น้อง